นะครับทฤษฎีเกี่ยวกับสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับนะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย ก็คือสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดไปถึงสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันมีด้านเท่ากันอยู่3ด้านเลยใช่ไหม ดังนั้นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยนะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย นะด้านเท่าทุกรูปถือเป็นหน้าจั่วหมด เพราะหน้าจั่วเนี่ยมีด้านเท่ากัน2ด้าน อย่างเช่น ถ้าเป็นด้านเท่า ก็จะมี AB เท่ากับ BC เท่ากับ AC ใช่ไหมครับ ถ้าเราตัดมาแค่นี้ AB เท่ากับ BC เนี่ย ก็ถือว่ามันมีด้านเท่ากัน2ด้านแล้วใช่ไหม ดังนั้นมันจึงเป็นหน้าจั่วแล้ว โอเคนะ สามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปถือเป็นหน้าจั่วหมด นะ แต่หน้าจั่วบางรูปเท่านั้นที่เป็นด้านเท่าได้นะครับ เพราะว่าด้านเท่านั้นต้องเท่ากันทีเดียวทั้ง3ด้านเลยนะเอาละมาดูเกี่ยวกับด้านเท่าครับ ด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้าน จะเรียกว่าด้านประกอบมุมยอด2ด้านที่เท่ากันเนี่ย สมมุตินะครับ2ด้าน เป็น2ด้านนี้แล้วกันที่ยาวเท่ากัน เป็น2ด้านนี้แล้วกันที่ยาวเท่ากัน มันไปวิ่งชนกันตรงไหนตรงนั้นจะถูกเรียกว่ามุมยอด2ด้านที่ยาวเท่ากันเรียกว่าด้านประกอบมุมยอด อย่างถ้าในภาพนี้ จะเป็น2ด้านนี้ยาวเท่ากัน2ด้านนี้ก็เรียกด้านประกอบมุมยอด มันมาวิ่งชนกันตรงนี้ตรงนี้ก็เรียกมุมยอด นะ ด้านที่เหลือ จะถูกเรียกว่าฐาน นะอย่างในภาพนี้ นี่คือด้านที่เหลือ ตรงนี้คือฐาน นะ มุมที่อยู่ติดกับฐาน จะเรียกว่ามุมที่ฐาน ในภาพนี้มุมตรงนี้สองมุมตรงนี้จะเป็นมุมที่ฐาน ถ้าในภาพนี้ก็สองมุมนี้จะเป็นมุมที่ฐาน ทฤษฎีบอกว่ามุมที่ฐานจะโตเท่ากัน มุมที่ฐานจะโตเท่ากัน นะ เอาละครับมาดูต่อนะครับ เส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอด จะประพฤติตัวเหมือนกับเป็นแกนสมมาตร เส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอด จะประพฤติตัวเหมือนกับเป็นแกนสมมาตร แกนพับครึ่งเลยครับ เนี่ยเส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอดจะประพฤติตัวเหมือนกับเป็นแกนสมมาตร งั้นเด็กๆลองนึกดูนะครับ ถ้ามันเป็นแกนสมมาตรครับแกนพับครึ่งครับ นึกนะ <coughs> ตอนนี้มุมนี้โตเท่าไหร่180ไอ้เจ้านี้เป็นแกนสมมาตรมันก็ต้องแบ่งให้ครึ่งซีกด้านบนกับครึ่งซีกด้านล่างเท่าๆกันปะ180ถูกแบ่งครึ่งก็ต้องเป็น90กับ90ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลานี้เส้นแบ่งครึ่งมุมยอดซึ่งเราบอกว่าประพฤติตัวเหมือนกับเป็นแกนสมมาตรก็จะลงมาตั้งฉากกับตัวฐานใช่ไหม แล้วในเมื่อมันเป็นแกนสมมาตร มันก็ต้องแบ่งให้ข้างบนกับข้างล่างเท่าๆกันด้วยปะ ก็เท่ากับว่ามันจะลงมาแบ่งครึ่งตัวฐานด้วยโอเคไหมครับ สรุปเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด จะลงมาแบ่งครึ่งฐาน และตั้งฉากกับฐานครับ เส้นแบ่งครึ่งมุมยอด นะ จะแบ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วออกเป็นสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดจะแบ่งครึ่งฐานและตั้งฉากกับฐานด้วย นะ ก็ลองนึกง่ายๆว่าผลมันเกิดจากการที่มันประพฤติตัวเหมือนกับเป็นแกนสมมาตรนั่นแหละ พอมันประพฤติตัวเหมือนกับเป็นแกนสมมาตรเนี่ยมันก็เกิดเหตุแบบเมื่อกี้ครับ มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180ก็ กลายเป็นถูกแบ่งครึ่ง180ถูกแบ่งครึ่งก็กลายเป็น90ก็เลยเกิดอาการตั้งฉาก กับตัวฐาน นะ แล้วก็ ต้องแบ่งครึ่งตัวฐานด้วย เพราะมันเป็นแกนสมมาตรนี่ก็ต้องแบ่งให้ครึ่งซีกบนกับครึ่งซีกล่างเท่าๆกัน นะอย่างอันนี้ก็ต้องแบ่งให้ครึ่งซีกซ้ายกับครึ่งซีกขวาเท่าๆกันใช่ไหม นั่นก็คือเกิดอาการแบ่งครึ่งตัวฐาน นะเส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอด นะจะลงมาแบ่งครึ่งฐานและตั้งฉากกับฐานนะครับ นะ โอเคมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วโตเท่ากันนะก็มาจากการที่บอกว่า มันทำตัวเหมือนเป็นแกนสมมาตร งั้นมันก็ กลายเป็นว่าด้านซ้ายกับด้านขวานั้นเป็นภาพสะท้อนซึ่งกันและกันใช่ไหม ดังนั้นมุมตรงนี้โตเท่าไหร่มุมตรงนี้ก็ต้องโตเท่ากันด้วยเพราะมันเป็นภาพสะท้อนซึ่งกันและกัน นะ